มันก็จะสอบได้ครั้งละชั่วโมง นะครับดังนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องเช็คชื่อแหละว่าเช็คชื่อไม่ค่อยได้หรอกดังนั้นวิชา dynamic ผมจึงไม่เช็คชื่อ เพราะเช็คไปก็เกือบ5เกือบ10 นาทีแล้วกว่าจะรอเด็กเข้าอีก นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีหลังจาก derive สูตร
ให้เพิ่มมา 2 ครั้ง
บอกที่มาที่ไป
3 ชั่วโมงก็พอแล้ว
แล้ว free vibration เราตัดเลยใช่ไหมเพราะมันน่าจะอยู่ในระดับปริญญาโท
ครับแล้วก็คือนี่เป็นประเด็นเลยครับอาจารย์เพราะว่าเรารีบดึงมาจากภาคเครื่องเกินไปครับแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมคนสอนไว้เพียงพอครับแล้วก็เราก็ไม่ดูไม่รอบคอบครับอาจารย์ เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ
ผมเมื่อกี้ผมก็เลยสงสัยเหมือนกันว่า
ผมได้เรียนครับผมเป็นรุ่นน้องพี่
คงรุ่นน้องอาจารย์อีกทีนึงนะ
ใช่ครับ
ผม confirm
งั้นก็รุ่นผมดิ งั้นรุ่นน้องอาจารย์วิเชียรก็รุ่นผมดิ
เอ๊ะใช่ป่ะเนี่ย ผมไม่แน่ใจเลยนะแต่ผมหรือท่านคิดว่าไอ้มันสำคัญที่อาจารย์พีรพรบอกว่าสำคัญมากแต่ให้ไปเรียนกับเครื่องกลเลยเต็มหลักสูตรเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันมีมหาลัยที่ตัดทิ้งเนี่ยเขาก็ต้องถามว่าทำไมเขาถึงตัดทิ้งมหาลัยที่คงอยู่เนี่ยเรามองในฐานะเราก็เป็นหนึ่งในมหาลัยเนี่ยเรามองความสำคัญของวิชา dynamic เนี่ย มันณเวลานี้เนี่ยมันอาจจะเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมี wind มีนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ได้
ส่วนตัวผมว่าตัดทิ้งไม่ได้หรอกนะเพราะว่า dynamic เนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำหรับงาน โยธาซึ่งปัจจุบันก็มีแรงลมแรงแผ่นดินไหวเด็กปริญญาตรีก็ต้องรู้พื้นฐาน สักนิดหนึ่งนะครับทีนี้ประเด็นที่มันเป็นสองอ่ะอาจารย์พอเด็กได้เห็นน่ะสอดคล้องกับทาง RC Design อะไรพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามดึงกลับมา ในส่วนเรื่องอาจารย์ผู้สอนเนี่ยผมว่าพร้อมพอสมควรนะ อาจารย์ อมรชัยอาจารย์ภัทรพงศ์แม้กระทั่งอาจารย์เนี่ยผมว่าสอนได้นะหาทางไปเพิ่ม แล้วก็ไปตัด ตัวที่อาจจะไม่สำคัญ